สวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่คริสตจักร Khaohinsorn และพี่น้องที่อยู่ชมผ่านทางไลฟ์ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าร่วมกันหรือยังครับ โอเคอยากให้พี่น้องยืนขึ้นพร้อมกันครับ ในสดุดีบทที่150บอกเราอย่างนี้ว่า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ในพื้นฟ้าอันอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ เพราะกิจการอันอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตร จงสรรเสริญพระองค์ด้วยพิณเข่าคู่และพิณใหญ่ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยลำมนาและการเต้นรำ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องสายและปี่ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่ง จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉาบ จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเราจะร่วมร้องเพลงนี้ร่วมกันครับ วันแห่งการสรรเสริญ
ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนลูกเปล่งเสียงไปทั่วฟ้าจนแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์
ฟังซิได้ยินไหม
ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนลูกเปล่งเสียงไปทั่วฟ้าจนแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์
แผ่นดินก้มกราบลง
แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา
ให้เราชูมือนมัสการพระเจ้าของเรา
เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเราเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน
ชื่นชมยิน ดีในพระองค์
ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้เป็นวันแห่งการสรรเสริญ
ฟังซิได้ยินไหม
ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนลงเปล่งเสียงไปทั่วฟ้าจนแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์
แผ่นดินก้มกราบลง
แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลมองไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา
ชูมือโห่ร้องเพลงแด่พระเจ้าของเรา
เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราที่สรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน
ชื่นชมยินดีในพระเจ้าของเรา
ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ
เราชูมือขึ้นโห่ร้อง
เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราคือสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน
ชื่นชมยินดี
ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ
ชื่นชมยินดี
ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้เป็นวันแห่งการสรรเสริญ
พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์วันนี้เป็นวันแห่งการสรรเสริญพระเจ้าเรามาอยู่ที่นี่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์เพื่อจะที่สรรเสริญพระองค์ ขอประทานจิตใจที่ถ่อมลงต่อพระพักตร์พระเจ้า ขอจิตใจเราทั้งหลายที่จะแสวงหาพระองค์ และทรงโปรดชำระเราให้บริสุทธิ์ และพระองค์ทรงชำระให้เราให้บริสุทธิ์แล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์เราจึงขอบพระคุณพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระโลหิตของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะร่วมร้องเพลงนี้ด้วยครับเวลานี้
เวลานี้เราจะถ่อม ตัวลงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้
เวลานี้
เวลานี้เราจะถ่อม ตัวลง อธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์
โปรดทรงชำระจิตใจเราทั้งหลาย
โปรดทรงชำระให้
ให้บริสุทธิ์ทั้งพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาเจ้า
ใจบ
และขอทรงอภัยความบาปผิดแก่เราทั้งหลายด้วย
ริ สุทธิ์ อภัย บาปผิดที่ได้
และพระองค์จะทรงฟังคำ
แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ
ด้วยใจที่ชอกช้ำ
ด้วยใจ ชอกช้ำใจที่อ่อน โรยแรงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ ใจบริสุทธิ์ อภัย บาปผิดที่ได้ทำ
และพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา
จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา และพระทัยพระองค์จะอยู่ ด้วยกับเรา เสมอ จะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรง
และพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา
พระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา และพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอ จะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็น
จะรักษาแผ่นดิน
จะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรง เป็น
พระเจ้าทรงสัมผัสเราในวันนี้
พระเจ้า ทรงสัมผัสฉันวันนี้ พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงดี พระเจ้า ทรงสัมผัสฉันวัน
พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ ขอทรงสัมผัสจิตใจของข้าพเจ้าทั้งหลายในที่นี้เพื่อที่จะนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงพระบิดาเจ้า
พระเจ้า ทรงสัมผัสฉันวันนี้ พระเจ้า ทรงสัมผัสฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงพลี พระเจ้า ทรงสัมผัสฉัน
จะเป็นหรือจะตาย
จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเปล่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระองค์
โปรดตรัสกับจิตใจเราในวันนี้พระบิดาเจ้า
โปรดตรัสจิตใจฉันวันนี้ โปรดตรัสจิตใจฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงพลี โปรดตรัสจิตใจฉันวัน
จะเป็นหรือจะตาย
จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่ วและจะเป่าลองเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระ
จะเป็นหรือจะตาย
จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือ
จะอยู่เพื่อรักพระองค์จนสุดหัวใจสุดความคิดและสุดจิตวิญญาณของเราเราจะรักพระเจ้าด้วยสุดจิต สิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจของเราพระบิดาเจ้า
จะอยู่ เพื่อจะกล่าวและจะเปล่าลองเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระ
จะอยู่เพื่อจะกล่าว
จะอยู่เพื่อจะกล่าว และจะเปล่าลองเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนาม
จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญ
จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนามพระองค์
เมื่อทรงสัมผัสฉัน
เมื่อทรงสัมผัสฉัน หัวใจฉันร้อนผ่า เมื่อทรงสัมผัสฉัน เต็มล้นด้วยความกล้าหาญ
ขอทรงสัมผัสในจิตใจของเราพระบิดา
เมื่อทรงสัมผัสฉัน ชีวิตไม่เหมือนเก่า ฉันต้องการจะกล่าว เรื่องราวความจริงในใจ
เมื่อทรงสัมผัสฉัน
เมื่อทรงสัมผัสฉัน หัวใจฉันร้อนผ่า เมื่อทรงสัมผัสฉัน เต็มล้นด้วยความกล้าหาญ เมื่อทรงสัมผัสฉัน ชีวิตไม่เหมือนเก่า ฉันต้องการจะกล่าวเรื่องราวความจริงในใจ
โปรดเจิมใจฉัน
โปรดเจิมใจฉัน ให้ร้อนด้วยไฟพระวิญญาณ โปรดเจิมใจฉัน ทุกวันเมื่อนมัสการ ให้เป็นใจรักเราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจให้
โปรดเจิมใจข้าพระองค์ทั้งหลายในที่นี้พระบิดาเจ้า
ให้ร้อนภายในพระวิญญาณ โปรดเจิมใจฉัน ทุกวันเมื่อนมัสการ ให้เป็นใจ รักเราร้อนจะประกาศพระนาม พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจให้
พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจ
พระวิญญาณโปรดเจิมดวงใจให้เต็ม
ในลูกาที่1มารี จึงว่าจิตใจของข้าพเจ้าก็ยกย่องพระเจ้า และวิญญาณของข้าพเจ้าก็เกิดความยินดีในพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงห่วงใยฐานะอันต่ำต้อยแห่งทาสีของพระองค์ เพราะนั่นแหละ ตั้งแต่นี้ไป คนทั่วทุกชั่วอายุจะเรียกข้าพเจ้าว่าผาสุก เพราะว่า ผู้ทรงฤทธิ์ ได้ทรงกระทำการใหญ่กับข้าพเจ้า พระนามของพระองค์ก็บริสุทธิ์ พระกรุณาของพระองค์มีแก่บรรดาผู้ยำเกรงพระองค์ทุกชั่วอายุสืบไป พระองค์ทรงสำแดงฤทธิ์ด้วยพระกรของพระองค์ พระองค์ทรงกระทำคนที่มีใจเย่อหยิ่งแตกฉานซ่านเซ็นไป พระองค์ทรงถอดเจ้านายจากพระที่นั่ง และพระองค์ทรงยกชูผู้น้อยขึ้น พระองค์ทรงโปรดให้คนอดอยากอิ่มด้วยสิ่งดี และทรงกระทำให้คนมั่งมีไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ คือพระองค์ทรงจดจำพระกรุณาของพระองค์ ที่มีต่ออับราฮัม และพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ ตามที่พระองค์ตรัสไว้กับบรรพบุรุษของเรา อาเมนเราจะร่วมร้องเพลงนี้ร่วมกันครับ
พระเยซู พระผู้ช่วย ไม่มีผู้ใด เปรียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า
พระองค์เป็นที่กำบัง
พระทรงเป็น ที่กำบัง ป้อมปราการและกำลังใจ เชิญทุกชีวิต
และทุกๆสิ่ง
และทุกสิ่ง
ให้ทุกสิ่งสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ สูงสุดของเรา
สรรเสริญ พระ เจ้า
สรรเสริญพระเจ้าพระผู้ทรงพระชนอยู่
สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลง พลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากาบลงและทะเล คึกขนองส่งเสียงร้องสรรเสริ
พวกเราร้องชื่นชมในฝีพระหัตถ์ของพระองค์
ญฉันร้องชื่นชมยินดีใน ฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับพระ
สรรเสริญพระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลง พลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากาบลงและทะเล คึกขนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันลองชื่นชมยินดีใน ฝีพระหัตถ์และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้
ไม่มีสิ่งใด
ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญ
ไม่มีสิ่งใด
ไม่มีสิ่งใด จะ
และไม่มีสิ่งใด
สัญญากัน ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับ พระ
ไม่มีสิ่งใด
ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับ พระ
ขอทรงนำจิตวิญญาณทั้งหลายเข้าใกล้พระองค์พระบิดาเจ้า
นำข้าใกล้พระองค์ อย่าปล่อยข้าไป ห่าง ด้วยใจที่ยอมจำนนอีกครา พระทรงเรียกข้าเป็นเพื่อนพระองค์
ขอทรงนำข้าใกล้พระบิดาเจ้า
นำข้าใกล้พระองค์ อย่าปล่อยข้าไป
ขอใจที่ยอมจำนนแด่พระเจ้าของเรา
ด้วยใจที่ยอมจำนนอีกครา เพราะทรงเรียกข้าเป็นเพื่อน
บอกกับพระองค์ว่าข้าปรารถนาพระองค์
ข้าปรารถนาพระ
และไม่มีอะไรเทียบเทียมพระองค์ได้ในชีวิตนี้พระบิดาเจ้า
ไม่มีใครเทียบได้
และไม่มีสิ่งไหนที่จะมาทดแทนพระองค์ได้ในชีวิตของเรา
ไม่มีสิ่งไหนมาแทนพระองค์ ความรักสัมผัสในอ้อม
โปรดทรงนำจิตวิญญาณข้ากลับมาเข้าใกล้พระองค์
โปรดนำข้ากลับมา นำมาถึงพระ
เพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา
ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้า นั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำให้ลูกเรา
พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเรา
ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้า นั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำให้ลูกพระองค์อยู่ใกล้
ขอทรงโปรดนำ
ขอทรงโปรดนำให้ลูกพระองค์
ขอทรงโปรดนำจิตวิญญาณของเรา
ขอทรงโปรดนำ ให้ลูกพระองค์อยู่ใกล้
พระเจ้าพระบิดา พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดนำเรา นำจิตใจของเรา นำจิตวิญญาณของเราให้เข้าใกล้พระองค์ ให้เข้าใกล้ถ้อยคำของพระองค์ด้วยผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์ ขอทรงเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราที่จะเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น ขอทรงสร้างเราด้วยบนพื้นฐานแห่งพระวจนะคำของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ที่ทุกถ้อยคำของพระองค์ที่ออกจากปากผู้รับใช้ของพระองค์ จะเสริมสร้างเราปรับปรุงแก้ไข ให้เราเองที่จะเป็น ภาชนะที่พระองค์ทรงใช้การได้ ให้เราเองที่จะพร้อมที่จะทำการดี ขอทรงนำจิตใจของเราเข้าใกล้พระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับขอเชิญพี่น้องนั่งลงครับ